ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ พศ 2565 นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 8 นะครับ ก็เข้าเด้งๆนะครับสำหรับ 0 ก็มา 90 นะครับ แล้วก็ 004 ในรอบพิเศษนะครับสำหรับ 8 ก็มา 18 ในรอบปกติแล้วก็ 84 นะครับสำหรับเมื่อวานก็เข้าตัวเจาะเขาขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นรูด 2 กับ 7 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น 2 ก็จะมี 02 นะครับ 21 32 แล้วก็ 42 นะครับสำหรับเด่น 2สำหรับเด่น 7 ก็จะมี 07 นะครับ 71 76 แล้วก็ 74 นะครับสำหรับเด่น 7สำหรับตัวเลขในทางชุด 3 ตัวก็จะมี 472 นะครับ 407 0 017 นะครับ แล้วก็ 171 นะครับ แล้วก็ 321 นะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวังนะครับ มี 2 2 7 7 4 4 5 5 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 29 นะครับพฤษภาคม พศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ